ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนอก channel นะผม วันนี้ก็จะพา หากล้วยป่านะครับกล้วยป่าด่างนะผม นะครับเราก็จะไปหาเขาลูกนู้นกันนะครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยนะผมนะครับ บรรยากาศที่เรามาหานะผมเนี่ยครับ ฝนก็จะตกแล้วนะผมก็เดินไปเรื่อยครับ เนี่ยครับก็จะไปหาเขาลูกนู้นนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าจะเจอไหมนะครับกล้วยป่าด่างนะครับที่เราตามป่าในป่านะครับก็ให้ระวังกันด้วยนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอยตีนช้างนะครับเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยใหญ่มากครับตัวนี้นะครับแต่ว่ามาเป็นฝูงแน่นอนครับนี่ครับ ขนาดเท่าฝ่ามือนะผมเนี่ยถ้าใครที่มาหากล้วยป่านะครับ ก็ให้ระวังด้วยครับเนี่ยครับรอยตีนช้างนะครับมันเดินมาครับเนี่ยครับ ช้างเป็นฝูงนะผมเนี่ยครับให้ระวังกันด้วยนะครับ เนี่ยครับผมยังได้กลิ่นช้างอยู่เลยครับได้กลิ่นตัวมันนะครับเนี่ยครับ เนี่ยทางที่มันเดินไปนะครับเวลาเรามาหากล้วยป่านะครับก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ เนี่ย ใครที่มาหากล้วยป่านะผมเนี่ยครับ เราก็จะเดินไปตามนี้ครับไปหากล้วยป่าเลยนะผมว่าจะมีไหมนะครับ แล้วก็เน้นย้ำนะครับเรื่องสัตว์ป่านะผมก็จะมีช้างป่านะครับถ้าใครที่เข้าไปหาในป่านะผม นี่ครับ ใครที่หากล้วยป่าก็ระวังกันไว้นะผมนี่ครับ เราก็จะเดินตามคลองเหมือนเดิมครับคลิปนี้นะครับ EP นี้นะผม ก็ เดินหาตามคลองครับเราก็จะ สาดส่องไปเรื่อยครับ นี่ครับ เพราะว่าเราต้องมองไกลๆนะเผื่อมีช้างป่าเราจะได้ ไหวตัวทันนะผมเนี่ยสิ่งที่อันตรายใน ป่านะครับไม่ใช่เฉพาะช้างป่านะผมเนี่ย ก็จะหาไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยลำธารที่เราจะมาหากันนะครับ ก็ ป่านี้ก็ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์ครับมี แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ เราจะเดินไปฝั่งนู้นครับเดินไปไกลๆนะครับ ไปหาครับ ต้นนี้นะครับไม่รู้ว่าด่างไหมนะครับเนี่ยแต่ว่าเป็น ลายนะครับมีลายนะครับ เหลืองๆนะผมเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยเหลืองๆนะเป็นเส้นนะครับ นิดเดียวนะผมตัวนี้นะครับ ด่างไม่ด่างครับตัวนี้ก็ เอาไว้นี่ก่อนนะผมไม่แน่ใจนะครับขี้เกียจถือไปนะครับเนี่ย ไม่น่าจะไม่ด่างครับเนี่ยเจอหลายต้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับเนี่ยเต็มครับกล้วยป่านะครับ เนี่ยเยอะแยะเลยครับ เนี่ยต้นหนึ่ง ไม่ด่าง สงสัยต้องเดินหาต้นแม่มันนะผมเนี่ยครับต้นหนึ่งครับ เต็มเลยนะผม สองต้นนี้ก็ไม่ด่างนะครับเนี่ย ไม่แน่ใจครับว่าด่างไหมนะครับเนี่ยแต่ว่าก็เป็น สีแบบนี้ก็แปลกๆตาดีนะครับเจอในป่านะครับเนี่ย มีอยู่3ใบครับต้นนี้ครับ ก็ไม่ได้เอามันครับ ถ้าใครคิดว่ามันด่างก็บอกกันได้นะผมนะครับ สำหรับ ต้นกล้วยก็หาไม่เจอครับวันนี้ครับเนี่ยครับต้นหนึ่ง เนี่ยครับเพียบเลยครับ แต่ว่าไม่ด่างสักต้นครับกล้วยป่า หายากนะครับสมกับที่มันขายแพงนะเพราะมันหาไม่ได้ครับหายาก ผมยอมรับแล้วว่าหายากครับกล้วยป่าครับ เดินหากันเป็นวันก็ไม่เจอนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศของต้นนะครับแต่ว่าไม่ด่างนะผมเนี่ยครับ จะให้ดูนะครับเป็น กล้วยป่านะผมเนี่ยครับแต่ว่ายังไม่มีด่างให้เห็นนะครับ เกิดอยู่ตาม ข้างลำธารนะผมครับต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่ด่างนะผม เนี่ยครับ กล้วยป่านะครับเหลือรอดจากช้างนะผม เนี่ยครับ ก็เดินไปเรื่อยครับก็จะเจอนะผม เราก็จะเดินกันไปเรื่อยครับ น่าจะมีหลายต้นครับแต่ว่าไม่ด่างนะผมครับก็จะมีพวก ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือสัตว์ป่านะผมช้างป่านะครับ ก็ต้องระวังกันให้มากๆนะผม เวลาเดินในป่านะครับ เราก็จะตามหาไปเรื่อยนะครับ เดินไปเรื่อยครับ เนี่ยความสวยงามนะผม คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับถึงเราจะไม่ได้กล้วยป่านะครับแต่เราก็ได้มาสัมผัสกับธรรมชาตินะผมเนี่ยครับ กับธรรมชาติที่สวยงาม เนี่ย ต้นไอ ผมเห็นเขาชอบปลูกกันเหมือนกันนะครับต้นนี้ครับแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับ เนี่ยมันจะเกิดในซอกหินนะครับสวยมากนะครับ เนี่ย ก็เห็นอยู่ชอบเกิดขึ้นตามเห็นชอบปลูกตามรีสอร์ทตาม บ้านจัดสรรนะครับเนี่ยก็สวยงามครับผมเนี่ยของป่านะครับ ไปเลยครับ นี่จะเป็นรอยน้ำป่านะเมื่อคืนนะฝนตกนะครับเนี่ยดูครับ ซัดเข้ามาเต็มเลยครับ เนี่ยครับ ซัดเอาเศษไม้เข้ามาเต็มเลยนะผม แล้วก็จะมีรอยช้างเหมือนเดิมครับ เพราะว่าช้างมันก็เดินตามลำธารเหมือนกันนะผม เนี่ย เป็นรอยตีนช้างครับ เละหมดครับถ้ากล้วยไม่น่าจะโตได้ครับผมเพราะว่า โตมานิดนึงก็ ช้างก็น่าจะกินนะครับกล้วยนะครับกล้วยป่านะครับส่วนมากจะไม่ค่อยเหลือนะครับมันเดินขึ้นไปฝั่งนู้นครับ เดินขึ้นเขาไปนู่นครับ ไปครับ เราจะไปหาเราเรื่อยๆนะครับ เจอเยอะนะครับแต่ว่าไม่ด่างนะผมกล้วยป่านะครับ เจอเยอะแต่ว่ายังไม่ด่างนะครับ เนี่ยต้นหนึ่งครับเจอแล้ว เนี่ยครับ ต้นหนึ่ง เป็น กล้วยป่าครับ เนี่ยครับ แต่ว่ายังไม่ด่างครับผม เนี่ย กล้วยป่า เต็มเลยครับเล็กๆนะครับเกิดขึ้นเต็มเลยครับเนี่ย หลายต้นครับ นอกต้นหนึ่งครับ ตามลำธารนี้ไปก็จะเยอะนะครับกล้วยป่า แต่เราก็ จะกลับกันแล้วนะเพราะว่า ไม่น่าจะมีนะผม เนี่ย ที่มันเดินมานะผมเนี่ยครับ จะให้ดูนะครับสำหรับใครที่มาหา กล้วยป่าหรือว่ามาหาของป่านะครับก็ระวังกันด้วยนะครับเนี่ยครับ ก็จะเป็น รอยตีนช้างนะผมยังได้กลิ่นอยู่เลยนะครับเนี่ย เป็นหลุมเลยครับเนี่ยครับ เราก็มาหากล้วยป่ากันเหมือนเดิมนะครับเนี่ย จะให้ดูนะครับความสวยงามธรรมชาตินะผมเนี่ย ก็ยังจะมีโป่งให้สัตว์ลงมากินน้ำก็เล่นน้ำอยู่นะผมเนี่ย นี่ครับ เป็นรอยช้างป่านะผมเป็นฝูงครับ เราก็จะเดินหากล้วยป่ากันต่อไปครับ ในป่าลึกของเราเนี่ยครับ เนี่ยก็จะเดินตามคลองเหมือนเดิมนะผม เนี่ย ผมได้กลิ่นแรงมากครับนี่ครับเจอครับขี้ช้างครับ กลิ่นฉุนมากเลยนะผมครับ ถือว่าอันตรายพอสมควรนะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนนะว่าผมก็ระวังตัวเหมือนกันครับ save ตัวเองเหมือนกันครับ เนี่ยอีกกองหนึ่งครับ แถวนี้เป็นเขตช้างป่านะผม ช้างป่าเยอะนะครับ มีทุกอย่างครับสัตว์ป่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางกระทิงนะครับมีหมดนะครับ เราก็ มาหากล้วยป่านะครับ เนี่ยครับ เดินตามลำธารไปเรื่อยครับผม